I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ FE สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา test แบตเตอรี่ให้เพื่อนๆดูนะครับ เรามาดูกันว่าเล่นเกม หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาดูกันว่าความลื่นไหลความ smooth ในช่วงที่เราเล่นต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ feeling ในการ touch เนี่ยยังดีเหมือนเดิมไหมเนาะ ก็โอเคครับผม ก็ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร หนึ่งร้อย เมกไม่ลด speed ก็แสงหน้าจอผมปรับเอาไว้กลางหลอดแล้วกันนะครับ จะเล่นผ่านตัว Game Launcher เนาะ ส่วนตัวการตั้งค่านะครับ ผมก็จะปรับตัวอัตราการ refresh rate นะครับ เอาเป็นสูงนะครับผม ก็เอาแบบ smooth smooth เลย พร้อมแล้วก็เล่น อาร์ โอ วี ก่อนแล้วกัน นาฬิกาจับเวลาไปครับ ตัวนี้เสียงลำโพงถ้าเล่น อาร์ โอ วี ผมขอปรับสักลดลงสักสามขีดแล้วกันนะครับ สักประมาณนี้ เพราะว่าเสียงลำโพงเขาแบบโอ้โห กระหึ่มมากครับ เสียงดังแบบมากก็โหลดเกมเร็วอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของตัวสเปคเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับ CPU เป็น Snapdragon แปดหกห้า ครับผม รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ แต่ว่าผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเป็น สี่จี เนาะ เพราะว่าตัวเครือข่ายที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยก็ยังไม่ปล่อย ห้าจี มานะครับ เอาเฮ้ย แบตเตอรี่ลดลงมาแล้วนะครับ เหลือ เก้าสิบเก้า แล้ว เข้าเกมมายังไม่ถึง หนึ่ง นาทีเลยนะครับ ตั้งค่าของเรานะครับ ก็ผมเปิดสุดทุกอย่างแล้วกัน มีโหมด frame rate สูงนะครับ มีเงาเมฆ ทุกอย่างเนี่ยที่มีให้ปรับเนี่ยสามารถปรับได้สุดหมดนะครับ ผมก็ปรับสุดทุกอย่างเลยแล้วกัน ขอเล่นเป็นโหมดจัดอันดับแล้วกันนะครับผม ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งละทำไมยังไม่มา ทำไมเรายังไม่วาร์ป <laughs> สำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ FE นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่เปิดสเปค เปิดราคามาตอนเปิดตัวเนี่ย เฮ้ย ผม ผมรู้สึกว่า เอ้ย ดีมากๆ คุ้มมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละได้ CPU เป็นของ Snapdragon ด้วยนะครับ ก็คือคนที่ใช้ Series S Series Note อยู่เนี่ย จะรู้เลยนะครับว่านานๆทีจะเห็นตัว CPU ในฝั่งของ Snapdragon เนี่ย จะมาอยู่ใน Series S สักทีใช่ไหมครับยกเว้นที่เป็นเครื่องนอกเนาะ อันนี้เราพูดถึงเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เฮ้อ พอตัวนี้เนี่ยใส่ CPU เป็นของ Snapdragon มาให้ครับ ทำให้หลายๆคนหลายๆท่านเนี่ย เฮ้ย สนใจเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวราคารองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ สองหมื่น กลางๆ อย่างเงี้ยครับผม ทุกวันนี้เนี่ยราคาโปรเนี่ย โอ้โห ลดลงมาถูกมากเลย แล้วก็ราคาที่เป็นราคาเครื่องเปล่าเนี่ยก็ปรับลดลงมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่หลายๆคนหลายๆท่านให้ความสนใจนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ก็ยังยังน่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวมาเนาะ จะได้เล่นไหมล่ะเนี่ย สองชั่วโมงแล้ว เอ้ย สองนาทีแล้วนะเนี่ย <laughs> อ่ามาแล้วครับผมมาแล้ว ก็เลือกตัวละครทันนะครับผมนี่ วิดีโอ skin เป็นยังไงบ้าง ก็แน่นอนครับ smooth ลื่นไหลอยู่แล้วนะครับผมนี่กราฟิก ภาพนะครับการแสดงผลเนี่ยสวยมากครับ feeling ในการ touch ติดมือดีมากครับเนียนมืออยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับผมได้ลองใช้งานมาสักพักใหญ่ๆเลยแหละครับตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบ FE เนี่ยก็คือ ใช้งานมาตั้งแต่ยังไม่ได้เจอปัญหาก็คือในกลุ่มเขายังไม่ได้คุยกันในเรื่องของตัวจอทัชเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวผมเองเนี่ยผมใช้งานมาก็คือลักษณะการใช้งานของผมนะครับก็อย่างที่เห็นนี่แหละเอาไว้แบบ ดูคอนเทนต์เอาไว้ไถฟีด Facebook เล่นเกมก็เล่น เล่นแบบเออไม่ได้เทพมากไม่ได้เซียนมากอย่างเงี้ยก็คือผมใช้งานมาในตัวการทัชเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เจอนะครับอันนี้ผมบอกตามตรงเลยก็คือไม่เจอเนาะเฮ้ยเราไม่ได้แบบว่าจะมาแก้ตัวไม่ได้แบบว่าจะมาอวยไม่ไม่ใช่นะครับก็คือในลักษณะการใช้งานของผมเนี่ยผมยังไม่เจอว่าเอ้ยผมทัชเพี้ยนเนาะแต่ว่าคนที่ ใช้งานที่แบบเฮ้ยเล่นเกมหนักๆที่เป็นมือโปรเอาไว้ stream เกมเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ก็เขาบอกเขาเจอปัญหากันนะครับแต่ว่าทาง Samsung เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะเขาก็ปล่อยในเรื่องตัวซอฟต์แวร์ แบบอัปเดตออกมาเพื่อที่แบบจะแก้ไขปัญหาเรื่องของการแบบทัชเพี้ยนนะครับ ก็ผมได้อ่านเจอในคอมเมนต์ตามกลุ่มนะครับก็บางคนก็บอกว่าหายนะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอัปเดตแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่บางคนก็แบบเออพออัปเดตมาแล้วเอ้ยมันใช้งานได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะแต่สำหรับลักษณะการใช้งานของผมนะครับผมใช้งานมาก็เอาไว้ถ่ายรูปเอาไว้ไถฟีด Facebook เอาไว้ดู YouTube เล่นเกมก็เล่นบ้างนิดหน่อยไม่ได้เล่นเยอะนะครับเล่นไม่ได้เล่นแบบมือโปรเล่นสองนิ้วแบบตึกตักตึกตักแบบนี้ครับก็ใช้งานได้ดีครับไม่ได้แบบเฮ้ยเจอปัญหาแต่อย่างใดนะครับอันนี้เล่าให้ฟังประมาณนี้เนาะ ก็โอเคครับผมเข้าเกมมาแล้ว ตอนนี้นะครับตัว frame rate เนี่ยก็ไม่ได้แบบ ถ้าคนที่แบบอยากให้นิ่งอยู่ที่หกสิบ หกสิบเอ็ดเนี่ยไม่ไม่ใช่นะครับเขาก็จะเกาะอยู่ที่ห้าสิบเก้าอย่างเงี้ยแหละครับ ก็น่าจะเป็นด้วยความที่แบบว่าอัตราการ refresh rate หน้าจอของเขาเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เนาะก็เลยแบบ มันก็เลยวิ่งอยู่ได้ประมาณนี้อันนี้หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วกัน บางทีก็เด้งขึ้นไปหกสิบครับบางทีก็หกสิบเอ็ดถ้าช่วงออหนักๆเนี่ยก็ร่วงลงมาไม่เกินห้าสิบห้านะครับบางทีก็ห้าหก ห้าเจ็ดบ้างบางจังหวะตามที่ผมเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในช่วงฟาร์มเนาะในช่วงที่แบบเราเข้าเกมแรกๆก็มีความลื่นไหลดีอยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลเลยกราฟิกสวยเข้าพุ่มไม้อย่างเงี้ยก็โอ้โหผิวไหวตามตัวเราครับ ก็โอเคผมขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวตัดกลับมาตอนจบเกมอีกทีนึงแล้วกัน โอเคครับผมเกมแรกของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเล่นมาได้ประมาณสิบกว่านาทีเนาะถ้าไม่นับช่วงเข้าเกมนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็ถามว่ากินเยอะไหมก็อย่าเพิ่งนับดีกว่านะครับ ต้องรอให้มันครบหนึ่งชั่วโมงดีกว่าเนาะ ก็ตัวนี้นะครับผมรับได้ที่ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เพราะว่าหนึ่งแหละที่ผมให้เขาเยอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตัว ซี พี ยู เขาเป็นตัวแรงเนาะ และตัวอัตราการ refresh rate หน้าจอเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ดังนั้นเขาก็ต้องกินไฟแหละครับ ก็ขอดูที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันนะครับว่าจะพอดีหรือว่าจะเกินนะครับผม โอเค เก้าสิบห้า นะครับผม ความร้อนเป็นยังไงบ้างเล่นมาได้เกือบจะ ยี่สิบ นาทีนะครับ ความร้อนถามว่ามีไหมก็มีนะครับ ความร้อนเนี่ยด้านหลังของเขานะครับ ตรงบริเวณโมดูลกล้องนะครับ ก็จะร้อนจืดขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่า feeling ในการ touch อะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ยัง touch ติดมือ touch ยังไว้ใจได้เหมือนเดิมครับผม ก็โอเคนะครับ เลือกตัวละครทันวิดีโอ skin นะครับผม อันนี้เป็น เล่นต่อเนื่องมาเกือบจะ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ยังลื่นไหลยังเนียนยัง smooth เหมือนเดิมครับผมก็โอเค ผมขออนุญาตไปเล่นเกมที่สองก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมเล่นมาได้ ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ ก็นี่คือช็อตที่ผมเล่นต่อเนื่องมาได้ครึ่งชั่วโมงเนาะ ก็อยากให้ดูความลื่นไหลความ smooth นะครับ ก็ยังทำออกมาได้ดีปกตินะครับ feeling ในการ touch เนี่ยผมยังถือว่า ผมก็ touch ปกติของผมดีนะครับผมก็คือเนี่ยผมอยากให้ดูแบบเฮ้ยผมเล่นประมาณนี้นะ แล้วสิ่งที่ผมพบเจอนะก็คือเฮ้ย feeling ในการ touch เนี่ย ก็ยังใช้ได้ปกติครับผม
Let's fight for a better future.
ประมาณนี้ถือว่าได้ไหม ผมว่าได้นะสำหรับตัวผมเองแล้วผมมองว่าเอ้ยเจ๋งมากๆเลยครับ ตัว frame rate ของเขานะครับก็คือ ห้าสิบเก้า ครับ ความลื่นไหลความ smooth มีเหมือนเดิมครับผม นิ่งๆเลยครับ อื้อหือ
Victory is for the bold.
โอ้โห ได้ไหมได้ไหมได้ไหมถอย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 ผมจะตายผมจะตาย เนี่ยนะครับผมนี่คือช่วงที่แบบเออชุลมุนผมว่าก็ยังแบบเอาตัวรอดได้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีจริงๆครับสำหรับการเล่นเกมเนาะ feeling ในการ touch หลายๆคนที่แบบกังวลใจนะครับนี่ผมเล่นให้ดูแล้วว่าเอ้ยสไตล์การเล่นผมประมาณนี้เนี่ยก็ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมอัปเดตเป็นตัวล่าสุดแล้วนะครับโอเคขออนุญาตไปช่วยเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับผม อาร์ โอ วี เกมที่สองของผมจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เล่นมาได้ สามสิบสอง นาทีเนาะแบตเตอรี่ของเราเหลือ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ใช้ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ เก้าสิบห้า ลดลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับตัวผมเองแล้วก็โอเคครับ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับ แต่ว่าก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมว่าจบ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ขอให้ไม่เกิน ยี่สิบ แล้วกันนะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมรับได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตเล่น อาร์ โอ วี ต่ออีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับกำลังมันเลย กำลังเพลินเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูช่วงที่แบบรอเลือกตัวละครนะครับว่าเฮ้ยต่อเนื่องมาครึ่งชั่วโมงแล้วเลือกตัวละครจะเป็นยังไงบ้าง ความร้อนนะครับ อุ้ยเร็วมากๆเลยครับ เอา นี่ครับผมประมาณนี้ก็ ห้าสิบแปด เด้งมานะครับ เมื่อกี้ทัชไม่ติดเนาะ ก็โอเคครับ ถือว่า ทำออกมาได้ได้ดีมากๆครับ ความร้อนเนี่ยก็คุมได้ดีนะครับ ถ้าเทียบกับกราฟิกอะไรต่างๆที่เราได้มาเนี่ยก็ถือว่าคุมได้ดีมากๆครับ โอเค ผมขออนุญาตไปเล่นเกมที่สามก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อ พับ จี Mobile ให้เกมสุดท้ายแล้วกันนะครับผม ก็โอเคครับผม อาร์ โอ วี เกมที่สามของผมเป็นช็อตต่อเนื่องก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เล่นมาได้ สี่สิบหก นาที แบตเตอรี่ของเราเหลือ แปดสิบเจ็ด นะครับ จาก เก้าสิบเอ็ด เหลือ แปดสิบเจ็ด ก็ใช้ไป สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับเกมที่สามนะครับ ก็โอเค คงพอแค่นี้แหละครับสำหรับ อาร์ โอ วี วันนี้ ก็มาต่อ พับ จี Mobile ต่อนะครับ พับ จี Mobile เราเริ่มที่นะ เอ้ย เปอร์เซ็นต์ที่ แปดสิบเจ็ด เนาะ เล่นมันมาครับ ความร้อนเล่นมาได้ สี่สิบเจ็ด เกือบ ห้าสิบ นาทีนะครับ ความร้อนเนี่ยก็คือถ้าช่วงที่เราเล่นเราออนะครับ เขามีความร้อนนะ ตรงโมดูลกล้องตรงนี้ครับ ก็จะวืดมาเลย แต่ว่าเนี่ยอย่างเช่นเวลารอโหลดเกมเนี้ย เออ ความร้อนของเขาก็คลายไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมีมาในช่วงโหลดเกม แต่ว่าช่วงที่แบบไม่ได้ใช้งานหนักเขาก็คลายความร้อนไปนะครับ ก็ถือว่าจัดการความร้อนได้ดีมากๆครับ feeling ในการ touch นะครับ ก็คือผมเล่นมาได้เนี่ยประมาณ สี่สิบจะห้าสิบ นาทีแล้วเนี่ย ก็คือยัง touch ดีปกติเลยนะครับ การเล่นครั้งนี้ตัวกราฟิกนะครับ ผมก็จะปรับสุดแล้วกันเนาะ เอาเป็นตัว Ultra เอช ดี Frame Rate เป็น Ultra นะครับ เอาเป็นแบบเอ้ยภาพสวยๆแบบนี้เลย สีสันสดใสนะครับ แล้วก็เปิดน้ำ แล้วก็ปรับความ ถ้าเปิดอันใดอันหนึงก็จะไม่ไม่ได้เนาะ ก็คือผมเปิดการสะท้อนของน้ำแล้วกันนะครับ นี่เอาตามนี้แล้วกันเนาะ โอเค เลือกโหมดก่อนนะครับ คลาสสิก พร้อมแล้วก็ลุยเลย ตัวเสียงลำโพงของเขานะครับ ตัว เอส ยี่สิบ เอฟ อี เนี่ย เสียงลำโพงทำออกมาได้ดีมากๆครับ เป็นลำโพงคู่เนาะ แต่ว่าแบบเสียงเนี่ยให้รายละเอียดชัดเจนมากๆครับ ถ้าคนที่จะเอามาเสพคอนเทนต์ เอามาเล่นเกมนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับ ถามว่า อาร์ โอ วี เนี่ย ถ้าเราเล่นแบบไม่ใส่หูฟังเนี่ย มันแยกพอ พอ พอใช้ได้ไหม สำหรับตัวผมเองแล้วผมมองว่า เอ้ย พอได้นะ แต่ถ้า อยากจะเอาแบบจริงจังจริงๆ ก็คงต้องใส่หูฟังเล่นนะครับ โอ้ย มันสะท้อนไปเนาะ ไม่เอา ขอปิดแล้วกัน การสะท้อนเนี่ย อ๋อ ปิดไว้แล้ว มันแบบ มัน ดูดิ มัน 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 ไอเนี่ย มัน มันมีแสงแดด มัน น้ำมันสะท้อน มันเลื่อมตาเนาะ <laughs> ก็โอเคครับผม
หาย
<laughs>
ปังอย่างที่
นี่นะครับผม เราตามเขานะครับรอบนี้ ก็ตัวเกม อาร์ โอ วี ตัวเกม พับ จี Mobile นะครับ ผมได้ทำคลิปแยกไว้แบบเต็มๆแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากดูแบบเต็มๆก็ย้อนดูได้นะครับ กราฟิกนะครับสวยมาก เครื่องมงเครื่องบินสวยอยู่แล้วนะครับ feeling ในการ touch ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าตัว พับ จี Mobile เนี่ย ถ้าเป็น pro player หรือว่ามือโปรเขาจริงๆ เขาจะเล่นแบบนี้เนาะ แบบตุ๊บตับตุ๊บตับแบบนี้ แต่ว่าของผมเนี่ยเล่นแบบไก่มากครับ ผมก็จะใช้ สอง นิ้วแบบนี้แหละ ก็หลังจากที่ผมได้ใช้งานแค่นี้นะครับ ก็คือมันไม่ได้มีปัญหาทัชพงทัชเพี้ยนอะไรหรอกครับ ก็คือเราสัมผัสแค่นี้เนาะ ดังนั้นคนที่เออเล่นประมาณผมเนี่ย ก็ไม่ไม่ต้องกังวลนะครับผม <laughs> นี่ครับผม ยังลื่นไหลยัง smooth ปกติครับ โอ้โห พาลงไหนเออนึกว่าพาลงโพชิงกิ นี่นะครับผม มีความเนียน มีความ smooth ครับ ความร้อนอย่างที่ผมพูดไปครับ ก็คือสมมุติว่าเราอยู่ในช่วงที่แบบ ซี พี ยู เขาไม่ได้ทำงานหนักมากนะครับ ความร้อนเนี่ยเขาคุมได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็จะคลายได้เร็วมากเลยเนาะ ระบายได้เร็วมาก ก็ถามว่าเล่นต่อเนื่องได้นานไหมโหเล่นไปเถอะครับ เล่นจนเหนื่อยเองอะครับ ซี พี ยู ก็แรงในเรื่องของตัว feeling ในการ touch อัตราการ refresh rate เนี่ยก็ดีมากๆครับผม ถือว่าแจ่มแมวครับ แจ่มแมวมากรุ่นนี้ รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ แน่นอนครับในเรื่องของตัวอนาคตเนาะ ถ้าคนที่ไม่ชอบเปลี่ยนมือถือบ่อย สี่ ปี ห้า ปี ผมว่าได้สบายๆครับ แต่ว่าก็จะมีในเรื่องตัวแบตเตอรี่แล้วกันเนาะ อันนั้นมันก็คงอายุครบอายุการใช้งานของเขานะครับ แต่ถามว่าในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ โอ้โห ลงมาแล้วยิงกันเลย ในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ ในเรื่องของตัว feeling เอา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 ในเรื่องของตัว feeling touch เนี่ย ผมว่ายังได้สบายๆอยู่นะครับ ถ้า สี่ห้า ปีในอนาคตข้างหน้าเนาะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ แต่ถ้าคนแบบชอบเปลี่ยนมือถือบ่อยๆอย่างเงี้ย ก็ปี สอง ปีเนี่ยผมว่าก็คุ้มแล้ว ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของการได้อัปเดตซอฟต์แวร์ต่อก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ Samsung เขาการันตีอยู่แล้วนะครับว่า เอ้ย ยังไงคุณก็ได้อัปเดตซอฟต์แวร์ต่ออยู่แล้วเนาะ มันมาจากไหนวะ โอ้โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปโดดร่มต่ออีกสักเกมหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ยังไม่ทันถึงไหนเลย ไม่ให้หรอก ฉันตายเร็ว ฉันไม่ให้ยิ้มเธอหรอก โอเคครับ ผมเล่นเกมมาครบหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ครับผม ไจโรสโคปยังใช้งานได้ดีไม่มีปัญหานะครับ สำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ FE นะครับ test เกม หนึ่ง ชั่วโมง ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราจะเหลือ แปดสิบสาม ครับ ก็ใช้ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวผมเองแล้วผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะใช้ได้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้แบบเห็นตัวเลข สิบ นิดๆ หรือว่าไม่ถึง สิบ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาใช้ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราได้มาอะไรบ้าง ก็คือในเรื่องความลื่นไหลความ smooth นะครับ ในเรื่องตัวหน้าจอเนี่ยที่เป็น refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็คือโอเคครับ สมเหตุสมผลสมน้ำสมเนื้อเนาะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบเออดี แล้วก็ผมประทับใจนะครับ เพราะว่าผมให้เขาแบบไม่เกิน ยี่สิบ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ อาร์ โอ วี เกมแรกเนี่ยเล่นไปประมาณ สิบเจ็ด นาทีนะครับ ก็แบตเตอรี่จาก หนึ่งร้อย เหลือ เก้าสิบห้า ก็ใช้ไป ห้า เนาะ เกมที่สองนะครับ เล่นไปประมาณ สิบสาม นาทีนะครับ แบตเตอรี่จาก เก้าสิบห้า เหลือ เก้าสิบเอ็ด ก็ใช้ไป สี่ นะครับ เกมที่สาม ก็เล่นไปประมาณ สิบหก แบตเตอรี่จาก เก้าสิบเอ็ด เหลือ แปดสิบเจ็ด นะครับ ก็ใช้ไป สี่ เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัว พับ จี Mobile เล่นไปประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ ก็แบตเตอรี่จาก แปดสิบเจ็ด เหลือ แปดสิบสอง และตอนนี้ก็ใช้ไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็โดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับ อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ความลื่นไหลความ smooth หลายๆคนกังวลนะครับ เล่นต่อเนื่องมาเป็นยังไงบ้าง ก็โอเคครับ ยังเนี่ยครับ ยัง touch ลื่น touch เนียนดีปกติ ภาพสวยลำโพงเสียงดัง แล้วก็ความร้อนถือว่าจัดการได้ดีครับ ช่วงที่แบบเราโหลดเกมไม่ได้ใช้พลังงานเยอะ เขาก็ความร้อนก็ระบายออกไปได้ดีนะครับ พอเล่นเกมถามว่ามีไหมมีความร้อนนะครับ อาจจะไม่ได้แบบ เย็นเวอร์อะไรมากมายนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อนจี่จนน่ากลัวนะครับ ก็ยังถือว่าเออยังเล่นได้ปกติอยู่นะครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็ข้อมูลสำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ